สวัสดีครับ พบกับผมอาจารย์อนุริศศรีอุมขำกับรายการ JC Phoenix การเกษตรออนทัวร์นะครับ วันนี้ปลื้มมากมาดูสวนของคุณวันนะครับ ที่เราได้มาถ่ายทำในครั้งก่อนตอนนั้น เพิ่งเริ่มปลูกเอง แต่ตอนนี้นะครับ ต้นเริ่มเข้าที่เข้าทาง นะครับ อยู่ตัวและเริ่มแทงชุดใหม่มาค่อนข้างเร็วมากนะครับ อันนี้ก็อย่างที่บอกคือถ้าเราบำรุงตามสูตรเลยเนี่ย มันก็จะได้ประมาณนี้ มาถ่ายกลางวันอาจจะ
มัน
เนี่ยครับ เนี่ยชุดแรกไปเรียบร้อยแล้ว <laughs> ชุดแรกเดินไปเรียบร้อยแล้วครับเนี่ย เรายืดดีด้วยนะ เนี่ยแตกทุกข้อเลยครับ เนี่ย ดูสีก็รู้ละ <laughs> สีเก่าสีใหม่
อืม
แต่ชุดเนี้ยแมลงกำลังหอม <laughs> เนี่ยเนาะเจ๊เล็กเนาะ
อืม เออ
ออกมาเป็นเนี่ย อันเนี้ยได้หนึ่งชุดไปแล้วครับ อันนี้อันใหม่
อะไรเนี่ยฉีดยาไปเมื่อวานเนี่ยมันยังอยู่เลยเนี่ยเห็นปะ
ปีหน้าจะตา
อะไร เนี่ยอะไรอย่างเงี้ยอะไรไปละบินไปละเนี่ย นี่คืออะไร
อ๋อนี่พวกแมงมุมครับกลุ่มตระกูลแมงมุม
เหรอ
ไม่ค่อยเท่าไหร่ นี่โอ้โห
พี่เล็กหนูฉีดไปเมื่อวานอ่ะพอฉีดเสร็จฝนมันตกเลยมันก็ แล้วอีก 2 วันเราซ้ำได้ไหม
อืม ได้แมลงก็ได้นะอาจารย์
แล้วฮอร์โมนเราไม่ต้องใส่ใช่ไหมหรือไง
ฮอร์โมนเราฉีดตอนเช้าใช่ไหม
ใช่
แล้วตกไหมฝนตกไหม
เมื่อวานอะตกฉีดเสร็จตกเลยฉีดเสร็จประมาณสักครึ่งชั่วโมงก็ตก
อ๋อฉีดเพราะแมลงเลย
ใช่
อ๋อ
จะใส่ส่วนใหญ่ฮอร์โมนของเราเนี่ยประมาณสัก 15 นาทีก็เข้าเรียบร้อยแล้วครับ
พอ 15 นาที ก็เข้า
เหรอ
แต่ที่ยาแมลงนั่น
ไม่แล้วเดี๋ยวอีก2 วันน่ะหนูจะฉีดใบเดี๋ยวใบอ่อนจะเสีย
นี่ จักจั่นฝอยเขียวเห็นตัวเลยนี่
เหรอมีอะ
อุ้ยบินไปแล้ว
เหรอ
เห็นตัวเลยครับมันจะสีออกเขียว
อืม
ตัวติ๊ด
ๆแต่ว่ายังไม่เห็นแผลมันนะแผลมันจะเป็นไหม้แล้วก็งอเดี๋ยวลองพาไปดูก็ได้ที่ไหม้งอนะ
อืมมีไม่งอ
ไม่งอเนาะ
โอ้โหเนี่ยดูมันยืดดิเจเล็ก
แล้ว
มันยืดดีมาก
นี่เพิ่งลงเนาะแต่ตอนแรกๆก็จะมีเงินงันงงๆนิดนึง
งง
แล้วงงๆแล้วก็เป็นโรคเป็นอะไรเป็นแบบ
ใช่เพราะเหมือนมันเพิ่งมาลงไง
ปรับตัวไง
อืม
ปรับตัวแล้วก็ไปชนฝนด้วยมั้งช่วงนั้นน่ะ เนี่ย
ปรับตัว
ดูยอดบนอะ <laughs> ยอดบน
คือ
ใช้ได้
งั้นแสดงว่าหนูฉีดยาเมื่อวานมันเอาไม่อยู่ใช่ไหมที่จักรจันทร์เนี่ยเนาะ
มันเพิ่งเห็นตัวเดียวครับ
เหรอ
เพิ่งเห็นตัวเดียวนะ
เห็นตัวเดียวมันต้องมีอีกสิ
เดี๋ยวลองไปดูไอ้ที่มันงอๆอาจจะเห็นตัว
นะ
เดี๋ยว
นี่
เย็นนี้ถ้าไม่ตกก็ซ้ำอีกทีก็ได้แมลงอ่ะแต่ฮอร์โมนอะมันเข้าไปแล้ว
เนี่ยยอดแดงๆทั้งนั้นเลยเนี่ยอ
แต่แมลงอ่ะ
อกใหม่ค่อนข้าง
ยาแมลงอะนะมันจะ
อันนี้แสดงว่ารากเขาเริ่มกระเตื้องแล้วครับเนี่ยโอ้โหดูต้นนั้นนะ
ถ้าแมลงอะฉีดช่วงเย็นจะดีมากเลยนะ
เหรอ เดี๋ยวตอนเช้า
เนี่ยอันนี้นี่กลุ่มพวกแมลงปากกัดนี่ชุดนี้
เออ ปรับ
นี่กลุ่มแมลงปากกัดนี่ทั้งนั้นเลย
ประมาณสัก 4 โมง
เนี่ยอันนี้ไก่แจ้
5 โมงก็ได้5 โมง
อันนี้ไก่แจ้
เพราะลองสังเกตพอช่วงเย็นๆสัก6 โมงเนี้ยแมลงมา
เนี่ยครับ ชุดนี้จะ
นั่นแหละมาแล้ว
เดินดีมากโอ้โห เนี่ยยอดพุ่งดีมากเลยครับ
หุ่นดี
เนี่ยเดี๋ยวพอ
เอา
เนี่ย
หม้อ ถังฉีดยาอีกลูกนึงชาร์จที่ลูกเดี๋ยวมัน
2 4 เนี่ย
ทางมองตาย
ทีละ3คู่เนี่ยจะเล็ก <laughs> ฝักดาบทีละ6ใบเนี่ย3คู่เลยโอ้โห
กิ่งมันสวยนะเนี่ย
เดี๋ยวชุดนี้เต็มใบเดิมจะทิ้งหมดเลยครับเนี่ยชุดนี้ใบเก่าเขาจะทิ้งหมดเลย
เออกิ่งกระโดงมันจะ ข้างมันต้องคอยหมุน
อันนี้ลงประมาณกี่เดือนแล้วนะคุณวัน
ก็
ลงเดือนไหนนะ
เดือนพฤษภา
พฤษภามิถุนากรกฎา
พฤษภาทั้งเดือนอะปลูกทั้งเดือนเลยเพราะว่าไม่ได้จ้าง
มิถุนา
พฤษภา
ใคร
อุ้ย2 เดือนเอง
มิถุนา
ยังไม่ถึงด้วย
คนไม่ได้จ้างใครไง
เนี่ยโอ้โหดูอ่ะดู <laughs>
ฉีดเองอะ
อวบเลยแหละ
เจะเล็กดู เนี่ย
ปลูกแต่วันที่4
มาก
ทีละ
วันพืชมงคล
อ๋อพืชมงคลเนาะ
วันฉัตรมงคล
2 4
ปลูกวันดีละ
วันฉัตรมงคล
อ๋อฉัตรมงคลส่วนใหญ่ <laughs> ทั้งเดือนเลย
แล้วก็ปลูกทั้งเดือนเลย
งามเนี่ย
เอ้ยใช้ได้ใช้ได้
ดูมันแตก
แสดงว่า แต่ปกติเขาก็จะต้องใช้เวลาตั้งตัวแหละ2-3 เดือนนะแต่นี้ก็ถือว่าเร็วครับถือว่าเร็ว
อืม ก็อดที่จะงงงงันงันไม่
สำหรับต้นใหญ่นะเพราะต้นใหญ่จริงๆมันจะไม่เหมือนต้นเล็กต้นเล็กพอลงปุ๊บกระตุ้นหน่อยประมาณเดือน2 เดือนมันก็เริ่มไปแล้ว
ถ้าสักแค่นี้มันจะไปเร็วนะ
ไปเร็วแต่ต้นใหญ่นี้ผมยังยอมรับว่าอันนี้ขนาดแค่มิถุนากรกฎาเนี่ย
2 เดือนเอง
2 เดือน
อืม
เดี๋ยวลองไปดูไอ้ที่มีใบ
พฤษภาที่4 6 ก็เปลี่ยน
แต่แมลงก็ถือว่าอยู่นะไม่เท่าไหร่มีหลักๆก็มีไก่แจ้อย่างเดียว เนี่ยชุดนี้ไก่แจ้อย่างเดียว
ให้ใครฉีดอ่ะอ๋อ
ฉีดเอง
อ๋อกี้โทรบอกใครอ่ะ
สะพายถัง ให้ลูกชาร์จแบต
ชัดแบบ
อ๋อ
ฉีดไปวานแล้วชาร์จอีกลูกนึงอีกลูกนึงไม่ได้ชาร์จ
อ๋อ
เนี่ยยอดแดงๆทั้งนั้นเลย
นึกว่าบอกคนสวน
เนี่ยครับยอดแดงทุกต้นเลยใช้ได้ใช้ได้ ดูโดยรวมๆไม่มีเหลืองนะเนี่ยไปแปลงอื่นตอนนี้
ไม่เหลืองไม่เหลือง
เนี่ยแต่น้ำเนี่ยไม่มีขังเลยน้ำมันระบายดี
อืม
เนี่ยครับดินระบายดีมากไม่มีขังน้ำก็เลยทำให้เนี่ย ยอดแดงทุกต้นเลย ยอดใหม่แดงใช้ได้แล้วก็เลื้อยดี
แต่อันนี้มันไปงวดนึงแล้ว
อ๋ออันนี้ไปชุดหนึ่งแล้ว
ไปชุดนึงแล้วเนี่ย
เนี่ยอันนี้แก่ไปชุดหนึ่งแล้ว โอเคเดี๋ยวไปมีไหมไอ้ที่ว่าใบไม่ไหม้ไปดูหน้าแปลงหน่อย
ไปมันง่าย
โอ้ย <laughs> ผมว่าไม่เกิน2 ปีหลังจากลงนะไม่เกิน2 ปี <laughs> ตอนนี้มันเหมือนได้ไป1
เนาะเดี๋ยวปีหน้าแหละ
ปีแล้วนะ
ปีหน้าผิดตาแล้วเนี่ย
<laughs> ปลูก แล้วคุณวันซื้อได้ถูกด้วยนะ300นี่ต้นขนาดนี้ไม่มีทางเลย อย่างน้อยต้อง400-500อ่ะถ้าต้นขนาดเนี้ย เนี่ยโอ้โหดูจะเล็ก
นี่ลง
ทีละ3 คู่4 คู่เนี่ย เนี่ย
สวยมากเลยอ่ะ
อีก3 เดือนผมว่ามานี่นะ
เนาะ
อีก3 เดือนต้องมาเนี่ย
ใช่ แล้วกิ่งเขาสวยไปหมดเลยอ่ะเนาะกิ่งเกิงมัน
มันเป็นกระโดงไงมาสวยเลยอะ
ใช่มันมาสวยเลยไง
แล้วเราไม่ถี่ไงมันห่างพอดีเลยนะ
ใช่
ไม่ต้องแต่งเยอะ
ไม่ต้องแต่งเยอะเลยอะ